ผีหกตัว ผีตัวที่หนึ่ง ชอบดื่มสุรา เป็นอาจิน ไม่ชอบกิน ข้าวถั่วงา เป็นอาหาร ผีตัวที่สอง ชอบเที่ยว ยามวิกาล ไม่รักบ้าน รักลูก รักเมียตน ผีตัวที่สาม ชอบเที่ยวดูการละเล่น ไม่ละเว้น อาครับ ละครโขน ผีตัวที่สี่ คบคนชั่ว มัวกับโจร หนีไม่พ้นอาญา ตราแผ่นดิน ผีตัวที่ห้า ชอบเล่นม้า กีฬาบัตร สารพัด หวยถั่วโป ไฮโลสิ้น ผีตัวที่หก เกียจคร้าน การทำกิน มีทั้งสิ้น หกผี อัปปรีเอ่ย สาธุ สาธุ